อยู่ฝั่งภูเขา นะครับคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเงยหน้าขึ้นแล้วก็มองที่ภูเขาอยู่ฝั่งนั้นครับเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าส่วนขุนกังนาวานั้นพี่น้องจากนครพนมครับเป็นเมืองพระธาตุพนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลายเรนูภูไทยเรือไฟโสภางามตาฝั่งโขง นะครับพี่น้องจากจังหวัดนครพนมเอาละครับตอนนี้ออกตัวมาแล้วท่านผู้ชมออกตัวมาแล้วออกมาไม่หลีไม่ร้อนไม่ขอจะใจจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่บนปีกีกันมาเป็นเจ้ารางวัลเลยทีเดียวมาดูที่ว่าจะมาธรรมเนียมแปดเก้าเจ้าสุขตำนงพี่น้องจากวัดเวรุวันวันนี้ต้องไปเจอกับขุนกังนาวาคุกปรับเก่าพี่น้องจากนครพนมใส่กันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครใส่มาแบบระเบิดเถิดคู่กี่โสสีดูนี้เริ่มเบียดกันมาให้มีแรงดีให้มีให้หมดให้มีความสดให้หมดดีเริ่มหมดบีกีกันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครเบียดบีกีกันมาแล้วเอาละเว้ยเอาละว่าเอาละเว้ยเอาละว่าทำเนียมทำเนียมเจอกับขุนกังใครจะไปใครจะอยู่เที่ยวนี้คู่กี่สูสีคู่กี่สูสีใครจะไปใครจะอยู่เริ่มใส่กันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครเริ่มเบียดเสียดสีบีกันมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูเขาไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยใส่เข้ามาแบบพูดจริงๆต้องหามันดูดูต้องหามาตอนนี้ใครจะเป็นใครเบียดหน้าเบียดแล้วเบียดซ้ายบางคนทำเป็นบางคนเยอะเจ้าทำบางคนจะเบียดหน้าเบียดแล้วเอาดิมันมีใครจะหนีใครจะอยู่จูหน้าจูหลุใส่ในสนามมันไม่ครับเพื่อนในสนามมันใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เด็ดเด็ด เอาละเว้ยเอาแล้วก็เที่ยวนี้ใส่กันมาที่นี่ที่ว่ามันมีใครยอมใครอยู่แล้วจะมาธรรมเนียมแปดเก้าร่องน้ำสีแดงพยายามจะแซงขึ้นมาแล้วจะแซงขึ้นมาแล้วจะธรรมเนียมแซงขึ้นมาหนีขึ้นมาฉีกตัวนี้มาแล้วฉีกตัวนี้มาแล้วว่ายังไงคุณกังนาวาเบียดมาคุณกังคุณกังว่ายังไงเริ่มสับแล้วเริ่มสับแล้วจะมาธรรมเนียมปล่อยให้เรือวางพายหงายมือแล้วก็ปล่อยเรือไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปก็เป็นการประกาศผลการแข่งขันกับเรือรอบกับสายน้ำระหว่างเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้า ร่องน้ำสีแดงพบกับเรือขุนกังนาวาร่องน้ำสีน้ำเงินครับผลการแข่งขันก็เป็นเรือดีร่องน้ำแดงในนามของเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าด้วยเวลา หนึ่งจุดหนึ่งแปด วินาทีครับ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ เรือเที่ยวต่อไปเป็นเรือเที่ยวที่ยี่สิบเก้าเป็นเรือท้องถิ่นไม่เกินยี่สิบสามฝีพาย คู่แข่งขันเขานั้นบอกว่า เดี๋ยวก็